สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอซี FC ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็มาแจ้งข่าวนะคะตลาดนัดดอนทอยนะคะเมื่อื่นนะคะวันจันทร์ที่สิบสองนะคะที่ดอนทอยนะคะทีนี้ปิดค่ะไม่ดได้เปิดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเข้ามาอำเภออากาศอํานวยสองลายทีนี้ก็เลยไม่ได้เปิดนะคะเมื่อื่นในตลาดนัดโคกระบือดอนทอยไม่ดได้เปิดนะคะเอาไว้เมือ่อใดเปิดยังสีแจ้งให้ หูจักค่ะตั้งสิ่แจ้งให้ทราบทีหนึ่งค่ะว่ามีอย่างคืบหน้าเน่มีอย่างเนี่ยนะจะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเมื่ออื่นในะตลาดนัดโคโกระบือดอนทอยปิดนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตลาดค่ะเมื่ออื่นนะัปิดนะคะ ทียังนาน้อยตลาดนักโคกระบือโดอนถอยปิดติดระเด้อค่ะนี่ค่ะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็มีการโควิดเข้ามาอีกแล้วโควิดสิบเก้าเข้ามาอีกแล้วทีนี้ก็เลยเบิ่งสถานการณ์กันหยุดชั่วคราวค่ะหยุดเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะ นี่ค่ะถ้าเปิดเมือ่อแดก็จะได้บอกใ้้ซาบล่วงหน้านะคะแต่มืออื่นนะปิดนะคะตลาดนักโคกระบือดอนทอยปิดค่ะแล้วกระทาเมือ่อใดเปิดก็จะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ โควิดแล้วก็ตลาดนัดโคกระบือนะคะพอดีมือ้อมื้ออื่นมื้อวันที่สนะิบสองนะสิบสองเมษาสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าก็พอดีส่งการไปใส่บอดา้กะส่งการอยู่บ้านเนี่ยคะ่ะกักตัวเองคะ่ะ กักอยู่กักตัวอยู่บ้านบลไปใสปลอดภัยจากโรคภัไยไข้เจ็บรักษาตัวเองด้วยนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมันออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์กินปลาเป็นหลักกินผักเยอะๆ นี้มีอย่างก็จะรายงานให้ทราบค่ะแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะขอแจ้งข่าวกับตลาดนะคะเกี่ยวกับตลาดพรุ่งนี้ปิดนะคะแล้วก็พบพอๆกันค่ะคลิปต่อไปนะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามติดตามกิติมาสาวบ้านดอนมาตลอดค่ะขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจค่ะ ที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์หรือตอบคอมเมนต์กัขอบคุณทุกคนนะคะดีใจค่ะที่ทุกคนเขามาเบิง่งกะให้แรงเสียแรงใจนะคะขอให้ทุกคนกัโชคดีค่ะคุมมือน,นี้ก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นต้นนะคะสุขภาพดีมีชายไปกว่าครึ่งอยากทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องเสียตังค์ไปหาหมอไม่ต้องเสียเวลาสุขภาพดีมีชัยไปไปกวัวครึ่งแล้วอย่างอื่นตามมาที่หลังค่ะถ้าสุขภาพบ่ดีก็ไปใสยมาสสยกันยากลําบากถ้าสุขภาพดีก็ไปใสมาสสยกับสะดวกสบายนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะโควิดก็ให้หนีไกลๆค่ะหนีไปพูดละ มองบาทองบาเที่ยวพอละมองคนบาทองเบาเที่ยวพอ่ีนีแก่ไกไปอยู่พูป่าดงนิบป,ป่าใสทางหนพอะไปกลก่ไก่ย่ามาไกลคนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพขอให้ทุกคนปลอดภยัยขอให้ทุกคนโชคดี นี่คะ่ะบรรยากาศรอบรอบนคคะโล่งๆและะ้วค่ะเมื่อเอิญนม,ม่หมีแล้วค่ะปิดและะ้วค่ะเอาไว้เมือ่อใดเปิดจังสีบอกอีกทีนะคะ่านผู้ชมคะ่ะโชคดีจะเป็นของท่านนะคะปรารถนาให้โชคดีคะ่ะทุกคนคะ่ะโชคดีอันนี้เป็นวันวันสงการนี่เป็นอันเป็นเป็นปีใหม่ของไทยเพคะแต่สมยัยโบราณเพคะ เนี่ก็ให้โชคดีปีใหม่ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะขับรถก็ตรงก็จงอย่าประมาทก็จงอย่าประมาทก่อนสตาร์ทตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนอขอบคุณแฟนขับช่วยยายด้วยขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้าชมช่องกิติมาสาวบ้านดอน ขอบคุณมาตลอดนะคะใบ <ไป S 1> น,นอนับคมด้วยฮะอ่ออะอาว้านสาวน้อยเอาขอบคุณด้วยขอบคุณ,คณแฟนคลับด้วย<า>จ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นไวได้ตอบคอมเมนต์ที่ตอบคอมเมนต์กะที่ให้แรงเชียร์แรงใจมาตลอดกบขอบคุณห,หลายๆเด้อค่ะเด้อ ชาวบ้านดอกกระปาธนาให้ทุกคนสุขภาพดีอย่ามีโรคมีภัขยข้เจ็บขอให้ทุกคนกัค้าขายร่ำรวยแเ็งปังปังๆขอให้ทุกคนรวยค่ะรวยรวยเงินรวยทองรวยนำใจค่ะใช่สุขภาพดีทุกคนนะคะถ้าใครเป็นไข้ก็ไปหาหมอโอ้ใครเป็นไข้ก็ไปหาหมอและอะไรอีกคะใครเป็นไข้ก็ไปหาหมอและอะไรอีกคะ โอ้ต้องรักษาตัวรักษาสุขภาพให้ดีด้วยอัในนั้นจะตตัวฮะเลือดออกรักษาสุขภาพให้ดีก็ไม่ต้องไปหาหมอรักษาตัวเองกักตัวที่บ้านไม่ต้องไปข้างนอกบ้านไม่ต้องไปที่ที่มีคนแออัดที่มีคนเยอะใส่หน้ากาก,ากด้วย ไม่โอ้ไม่ต้องไปปิกนิกไม่ต้องไปไกลไ,ไปที่บ้านรอบบ้านปิกนิกรอ,กบ,อบบ้านอ่าม่ต้องไปไหนไกลอยู่อยู่รอบรอบบ้าน,น,น,อ,านอืมที่จริงอนะแก้วข้าวนะ้าปั่กันแล้วละอัดเพื่องแล้วละพระเจ้าก็เอาเพื่องอัดเพื่องเอาไปเก็บหายใบหายงวัวเนาะทีนี้ก็ ทุกปีนะีฝนตกสงการนะวันี้ฝนฟ้าอากาศก็มากกับทำให้มีหญ่าเนาะหญ่าเขียวฝนตกปีนี้ก็รอบังดูว,ว่าจะมีฝนตกตัว,วปีนี้ทุกปีนะฝนตกวัดเทศกาลประ,ะเทศกาลสงการนี่ค่ะ ก็รายงานมาแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้นะคะถ้าผู้ชมค่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวไปใส่มาใส่กระหายระวังค่ะอย่าประมาทค่ะทั้งโครคภัยไข้เจ็บในทั้งอุบัติเหตุทั้งบรรยากาศท้องฟ้าอากาศก่้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะโชคดีจะเป็นของท่านนะคะท่านผู้ชมขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะบายบายค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีจ้า